มะลิคือหญิงสาวผู้สดใส แต่ในใจของเธอกลับมีความทุกข์ซ่อนอยู่ ความทุกข์ที่มองไม่เห็น แต่รู้สึกได้ทุกครั้งที่เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง ทุกข์ของมะลิมาจากความอยาก เธออยากได้รถคันใหม่ที่หรูหราแพงลิบลิ่ว อยากได้โทรศัพท์รุ่นล่าสุดที่ใครๆก็พูดถึง เธออยากเป็นคนมีชื่อเสียง อยากให้ใครๆชื่นชม อยากมีเงินทองมากมาย จนใช้ไม่หมด แต่เมื่อมองดูสิ่งที่มี เธอก็รู้สึกขาดแคลนอยู่เสมอ เมื่อความอยากไม่ได้ถูกเติมเต็ม ความทุกข์ก็พุ่งเข้ามาเหมือนลูกศรที่แหลมคม มะลิเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่นจนใจอ่อนล้าและหมดกำลัง วันหนึ่งมะลิไปนั่งอยู่ใต้ต้นมะลิใหญ่หน้าบ้านคุณยาย คุณยายละไมเห็นมะลิเงียบเหงา จึงยื่นชาอุ่นๆให้หนึ่งถ้วย พร้อมรอยยิ้มใจดี มะลิจ๋ารู้ไหมว่า อะไรที่ทำให้เราเป็นทุกข์มากที่สุด คุณยายถามเสียงนุ่มนวล มะลิส่ายหน้า ความอยากที่เกินตัวนั่นแหละ คือต้นเหตุของความทุกข์ คุณยายสอนต่อ เราต้องรู้จักใช้ชีวิตให้พอเพียงพอประมาณ ให้เหมาะสมกับความสามารถที่เรามี ไม่ดิ้นรนอยากได้สิ่งที่ไกลเกินเอื้อม แล้วใจเราก็จะสงบ แต่ถ้ามะลิอยากได้สิ่งเหล่านั้นจริงๆละก็ มะลิก็ต้องตั้งใจพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เก่งขึ้นและฝึกฝนอย่างหนัก เพื่อเพิ่มความสามารถให้ถึงฝัน มะลิรับฟังด้วยความเข้าใจ เธอตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ ด้วยการมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่เธอมี และเริ่มเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่จะพาเธอไปสู่เป้าหมาย ความทุกข์จากความอยากเริ่มจางหายไป มะลิเข้าใจแล้วว่าความสุขที่แท้จริง อยู่ที่การทำวันนี้ให้ดีที่สุด ไม่ใช่การไล่ล่าสิ่งที่ไกลตัวอย่างไร้สติ มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อกอบัว เธอมักจะใช้เวลาว่างในสวนสาธารณะที่ร่มรื่น เฝ้ามองผู้คนที่ผ่านไปมา พร้อมกับรอยยิ้มบางๆ เธอบอกกับตัวเองเสมอว่า โลกนี้มีเรื่องราวมากมายให้เราเรียนรู้ในทุกๆวัน วันหนึ่ง ขณะที่กอบัวกำลังนั่งเพลินๆ ก็มีเด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่งวิ่งเข้ามาหาเธอ ในมือเล็กๆนั้นมีดอกหญ้าสีขาวดอกหนึ่ง เธอยื่นมันให้กอบัว แล้วพูดว่า ให้ค่ะ กอบัวรับดอกไม้มา ด้วยความรู้สึกอบอุ่นหัวใจ ขอบใจจ้า เธอยิ้มกว้างความสุขเล็กๆได้ก่อตัวขึ้นในใจของเธอ แต่แล้วในวินาทีต่อมาก็มีชายคนหนึ่งรีบวิ่งผ่านไปโดยไม่ทันระวัง เขาชนเข้าที่แขนของกอบัวอย่างจัง จนดอกหญ้าในมือร่วงหล่นลงพื้น ชายคนนั้นไม่แม้แต่จะหันมามองหรือกล่าวคำขอโทษ เขารีบวิ่งจากไปทิ้งให้กอบัวยืนนิ่งอยู่กับความรู้สึกขุ่นมัว ความสุขอุ่นๆ เมื่อครู่หายวับไปในพริบตา ถูกแทนที่ด้วยความหงุดหงิดและน้อยใจ ทำไมคนเราถึงไม่มีน้ำใจกันเลยนะ กอบัวพึมพำกับตัวเอง เธอรู้สึกว่าวันที่ดีๆของเธอได้พังทลายลงเสียแล้ว ทันใดนั้นกอบัวก็ฉุกคิดขึ้นมา เดี๋ยวก่อน ทำไมเราถึงปล่อยให้การกระทำของคนอื่นมามีอิทธิพลกับความรู้สึกของเราได้มากขนาดนี้กันนะ เธอถามตัวเองในใจ ความสุขของเราเมื่อครู่ก็มาจากเด็กหญิงคนนั้น แล้วความทุกข์ของเราตอนนี้ก็มาจากชายคนนั้น กอบัวตระหนักได้ว่า คนส่วนใหญ่มักเอาความสุขและความทุกข์ของตัวเองไปผูกไว้กับคนอื่น พอมีคนทำดีกับเรา เราก็มีความสุข แต่พอมีคนทำไม่ดีกับเรา เราก็เป็นทุกข์ ราวกับว่าเรามอบรีโมทควบคุมอารมณ์ของเราให้คนอื่นไปกดเล่น แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่เลย เธอกระซิบกับตัวเอง เรื่องราวเหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องธรรมดาของโลก มีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี ผ่านเข้ามาในชีวิตเราเสมอ เราไม่สามารถบังคับให้ใครมาทำดีกับเราได้ตลอด และก็ห้ามไม่ให้ใครทำไม่ดีกับเราไม่ได้เช่นกัน ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมหมุนเวียนเปลี่ยนไป มีเกิดก็ย่อมมีดับ มีสุขก็ย่อมมีทุกข์ มีสมหวังก็มีผิดหวังเหมือนกับกลางวันและกลางคืนที่สลับสับเปลี่ยนกันไปเสมอ สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา แต่คือวิธีที่เราเลือกจะตอบสนองต่อสิ่งนั้น เราควบคุมการกระทำของคนอื่นไม่ได้ แต่เราควบคุมความคิดและจิตใจของเราเองได้เสมอ กอบัวเดินกลับบ้านในวันนั้นด้วยหัวใจที่เบาสบายและเป็นอิสระ เธอได้ค้นพบแล้วว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากใครอื่น แต่เกิดจากความสงบในใจของเราเอง ซึ่งเป็นสมบัติล้ำค่าที่ไม่มีใครสามารถมอบให้หรือพรากไปจากเราได้เลยพลอยใสอยากเป็นพนักงานที่ดีที่สุด เธออยากทุ่มเทและประสบความสำเร็จ แต่ทุกเช้าที่ตื่นมาความรู้สึกหนักอึ้งก็เกาะกินใจเสียก่อนที่จะก้าวออกจากบ้าน ความสุขในการทำงานของเธอมันหายไปไหนก็ไม่รู้ เหลือไว้แต่ความเครียดและความกลัวที่มองไม่เห็น ความกลัวแรกคือ กลัวความผิดพลาด ทุกตัวอักษรที่พิมพ์ทุกตัวเลขที่กรอกราวกับมีกรรมการมานั่งตัดสินอยู่ข้างหลัง เธอรู้ว่าความผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดา แต่ในใจเธอคือความหายนะที่ต้องถูกตำหนิจากหัวหน้าการ ความกลัวที่สอง คือ กลัวการเข้าสังคม พลอยใสรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมือนใคร เธอลังเลที่จะเข้าร่วมวงสนทนาเล็กๆ หรือไปกินข้าวกลางวันพร้อมเพื่อนร่วมงาน แม้แต่อารี เพื่อนร่วมงานที่ใจดีมาชวน เธอก็ยังปฏิเสธด้วยความอึดอัดใจ ขอกินที่โต๊ะดีกว่าค่ะ พลอยใสตอบ พลอยใสกลัวว่า หากเข้าใกล้พวกเขาจะเห็นข้อบกพร่องของเธอ วันหนึ่ง ความกลัวที่เธอคิดมาตลอดก็เป็นจริง เธอทำรายงานสำคัญอย่าผิดพลาดตัวเลขไปหนึ่งจุด ความเย็นยะเยือกแล่นไปทั่วร่าง เมื่อการหัวหน้าของเธอเดินตรงมาที่โต๊ะ การไม่พูดอะไรทันที เพียงแค่ยืนมองข้อผิดพลาดบนจอ การพูดด้วยน้ำเสียงสงบ งานคืองาน ความผิดพลาดคือข้อมูล ไม่ใช่การตัดสินว่าคุณเป็นคนไม่ดี จำไว้ว่าตัวตนของคุณไม่ได้อยู่ที่ผลลัพธ์ของงาน แต่คือความพยายามที่จะแก้ไขมันในตอนนี้ การสอนเธอให้มองความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ ไม่ใช่จุดจบ คำพูดของหัวหน้าเหมือนแสงสว่าง ส่องเข้ามาในใจ พลอยใสคิดได้ว่า ตลอดมาเธอไม่ได้ทุกข์เพราะงาน แต่ทุกข์เพราะความกลัวว่าจะทุกข์ในอนาคต เธอปล่อยให้ความกลัวความผิดพลาด ความกลัวคำวิจารณ์มาเป็นเครื่องทรมานตัวเอง ก่อนที่สิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นจริงเสียอีก พลอยใสตัดสินใจเปลี่ยนแปลง เธอเริ่มจากก้าวเล็กๆ ด้วยการถามอารีเกี่ยวกับวิธีการใช้โปรแกรมที่เธอไม่เข้าใจ และยอมรับคำเชิญไปกินข้าวกลางวันอย่างไม่ลังเล เธอเริ่มมองงานเป็นแค่หน้าที่ที่ต้องทำอย่างดีที่สุดในปัจจุบัน ไม่ใช่สิ่งที่จะนำมาซึ่งคำวิจารณ์ในอนาคต เมื่อความกลัวลดลง ความกล้าก็เข้ามาแทนที่พลอยใสกล้าที่จะขอคำติชมจากเพื่อนร่วมงาน กล้าที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เธอเริ่มสนุกกับการพัฒนาตัวเอง และในไม่ช้า เธอก็พบว่ายิ่งเธอเก่งขึ้นเท่าไหร่ ความกลัวที่จะทำผิดพลาดก็ยิ่งเลือนหายไปเท่านั้น เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว พลอยใสไม่ได้เป็นแค่พนักงานที่ดีที่สุดอย่างที่เคยหวัง แต่ยังกลายเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีขึ้น มีรายได้มากขึ้น จนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ความทุกข์จากการทำงานหายไปหมดสิ้น เพราะเธอไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ใดๆอีกต่อไป ไม่ว่าผลจะดีหรือร้าย เธอก็พร้อมรับรู้และแก้ไข พลอยใสเข้าใจแล้วว่าการทำงานยังไงไม่ให้ทุกข์ คือการทำงานด้วยใจที่ว่าง ว่างจากความกลัวคำตำหนิ ว่างจากความกลัวความผิดพลาด และว่างจากความกลัวความไม่สมบูรณ์แบบ เพราะเมื่อใจไม่ยึดติดกับตัวตนที่ต้องสมบูรณ์แบบ งานก็จะเป็นเพียงงานที่สร้างความเติบโตให้กับเรา